สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยจ้า วันนี้ก็กลับมาพบกับน้องพรพระบ้านอีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้น้องพรพระบ้านก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ เจ็ดสิบสอง แล้วนะจ๊ะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพรด้วยนะจ๊ะ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะจ๊ะว่าวันนี้น้องพรจะได้อะไรมาบ้างเนาะ วันนี้น้องพรก็มากับอากาศร้อนๆเลยนะคะคุณพี่ ส่วนพี่ๆท่านใดที่สนใจนะจ๊ะ สามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ พี่ๆที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะ พี่ๆจ๋า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า กันเลยนะจ๊ะ พี่จ๋า เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูรายการแรกกันเลยนะจ๊ะ ว่าวันนี้น้องพรจะได้อะไรมาบ้างเนาะ รายการแรกก็จะเป็นเหรียญเลี่ยมเงินนะจ๊ะ พี่ๆจ๋า เหรียญเลี่ยมเงินเก่านะจ๊ะ พี่ๆจ๋า เดี๋ยวเรามาดูภาพชัดๆกันเลย เขาเขียนว่าหลวงพ่อเกษมเขมโกนะจ๊ะ สองห้าหนึ่งแปดจ้ะพี่ๆจ๋า สองห้าหนึ่งแปด นี่จะเป็นรูปด้านหน้านะ ต่อไปก็จะเป็นรูปด้านหลัง ถ้าภาพไม่ชัดอย่างไรก็สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะโทรมาหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ พี่ๆที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า กันเลยนะจ๊ะ พี่ๆจ๋า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า กันเลยนะจ๊ะพี่จ๋า เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจและชอบเนาะ รายการต่อไปนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการต่อไปนะจ๊ะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อโบราณนะจ๊ะ รายการที่สองเป็นเหรียญหล่อโบราณนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบนะจ๊ะ สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้ากันเลย อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหลังนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ภาพด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบนะจ๊ะ สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ รายการต่อไปจ้ะ เป็นรายการที่สามนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการที่สามก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดูปลุกเสกนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เหรียญหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดูปลุกเสกนะจ๊ะพี่ๆจ๋า อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะจ๊ะ พี่ๆที่เข้ามาแล้วหรือว่าผ่านเข้ามาดูไลฟ์นะจ๊ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องพรพระบ้านด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องพรนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหลังนะจ๊ะพี่จ๋า อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหลังนะจ๊ะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบนะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ รายการต่อไปจ้ะพี่จ๋า รายการที่สี่กันเลยจ้ะ รายการที่สี่ก็จะเป็นเขี้ยวเสือนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เขี้ยวเสือแกะนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เขี้ยวเสือนะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านข้าง และด้านล่างนะจ๊ะพี่ๆ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบสามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะพี่ๆจ๋า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า จ้ะพี่ๆจ๋า เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยจ้า รายการถัดไปนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการถัดไปเป็นรายการที่ห้า รายการที่ห้าเป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะจ๊ะพี่ๆจ๋า พระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ภาพด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหลังนะจ๊ะ ด้านล่างก็ประมาณนี้เลยนะคุณพี่นะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดชอบและสนใจนะจ๊ะ เป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะจ๊ะ รายการถัดไปจ้ะพี่ๆจ๋า รายการถัดไปเป็นรายการที่หกนะจ๊ะ เป็นพระผง พระผงปากน้ำนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นพระผงปากน้ำนะจ๊ะ เผื่อมีพี่ๆสนใจและชอบนะจ๊ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้น้องพรด้วยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านล่างจ้ะ เผื่อชอบนะจ๊ะ ชอบก็รักทักก็โทรได้เลยนะพี่ๆนะ รายการถัดไปจ้า รายการถัดไป รายการถัดไปก็จะเป็นรายการที่เจ็ด เป็นพระปิดตา เนื้อเมฆสิทธิ์นะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นพระปิดตา เนื้อเมฆสิทธิ์จ้า เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบเนาะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลย แอดไลน์และส่งรูปเพิ่มเติมมาให้น้องพรได้เลยนะจ๊ะ หรือว่าสนใจองค์ไหนแคปรูปมา เดี๋ยวน้องพรก็จะส่งรูปถ่ายแบบชัดๆ แล้วก็ส่งให้พี่ได้รับชมกันนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบนะจ๊ะ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยจ้ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะพี่ๆ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า กันเลยจ้ะ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลย ชอบก็ทักและก็โทรนะพี่ๆนะ ฝากพี่ๆกดติดตามให้น้องพรด้วยนะจ๊ะ รายการถัดไปจ้ะ รายการถัดไปเป็นพระหลวงพ่อปานนะจ๊ะ รายการที่แปด เป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อปานนะจ๊ะ เนื้อดินหลวงพ่อปานจ้า รายการที่แปดเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันเลย อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะจ๊ะพี่ๆจ๋า ภาพไม่ชัดอย่างไรก็สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ เนื้อก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลย ถ้าเกิดว่าแสงมันสว่างเกินไปหรือว่ามืดเกินไปนะจ๊ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ เดี๋ยวน้องพรก็จะถ่ายรูปเพิ่มเติม แล้วก็ส่งไปให้พี่ๆได้ตัดสินใจและพิจารณาเนาะ เผื่อดูรูปไม่ชัดอย่างไรก็สามารถ ส่งรูปมาได้เลย องค์ไหนเดี๋ยวน้องพรก็จะถ่ายรูปชัดๆ แล้วก็ส่งกลับไปให้พี่ๆนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะจ๊ะพี่ๆจ๋า ต่อไปก็จะเป็นด้านหลังจ้ะ รายการถัดไปกันเลยจ้า รายการถัดไปนะจ๊ะ รายการถัดไป ก็จะเป็นรายการที่เก้า เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะจ๊ะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยจ้า เขียนว่าอายุยืนนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เขียนว่าอายุยืนนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นภาพด้านหน้าเนาะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบ ชอบก็ทักรักก็โทรได้เลยนะจ๊ะ ราคาแบ่งปันมิตรภาพนะจ๊ะ ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะจ๊ะพี่ๆจ๋า เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบนะจ๊ะ สามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องพรได้เลย ถ้าเห็นคลิปนี้เนาะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า กันเลยจ้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า กันเลยนะจ๊ะ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันจ้า รายการถัดไปกันเลยจ้า รายการถัดไปเนาะ รายการถัดไปก็จะเป็นรายการที่สิบ รายการที่สิบก็คือพระปิดตาเนื้อว่านนะจ๊ะพี่ๆจ๋า พระปิดตาเนื้อว่านนะจ๊ะ เนื้อเขาค่อนข้างจะเป็นแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ เนื้อเขาค่อนข้างจะเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะ น้องพรก็ได้มาแบบนี้เลย ราคาแบ่งปันจ้ะพี่จ๋า ราคามิตรภาพนะจ๊ะ ถ้าชอบก็ทักรักก็โทรขอดูรูปเพิ่มเติมพูดคุยสอบถามทักทายกันได้เลยนะจ๊ะ ไม่ชอบไม่เป็นไรดูรูปก่อนก็ได้พูดคุยกันก่อนก็ได้นะจ๊ะพี่ๆจ๋า ใครสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ ฝากกดติดตามให้น้องพรด้วยนะจ๊ะ เผื่อมีคลิปใหม่ๆ เผื่อคลิปนี้ยังไม่ชอบ อี พี ต่อไปอาจจะชอบก็ได้เนาะ ก็ฝากกดติดตามให้น้องพรด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นรูปด้านล่างนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ธรรมชาติหนูได้มาแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ เผื่อพี่มีพี่ๆท่านใดสนใจหรือว่าชอบ ต่อไปจ้ะ รายการถัดไปจ้ะ รายการถัดไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการที่สิบเอ็ดจ้ะ รายการที่สิบเอ็ดก็เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่ๆ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ภาพด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปเป็นภาพด้านหลังนะจ๊ะ ภาพด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะ ชัดๆกันเลยพี่จ๋า ชัดๆกันเลย ข้างหลังก็จะเขียนว่าพระครูวิสัยโสพล วงเล็บทิมนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการที่สิบเอ็ดกันเลยจ้า รายการที่สิบเอ็ดเนาะ รายการที่สิบเอ็ดนะจ๊ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองจ้ะ รายการที่สิบสองจะเป็นเหรียญที่ระลึกครูบาศรีวิชัยนะจ๊ะ ปีหนึ่งสองนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยที่ระลึกครูบาศรีวิชัยเนาะ ปีหนึ่งสองจ้า ถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ บางองค์น้องพรก็มีข้อมูลนะพี่ๆนะ บางองค์น้องพรก็ไม่มีข้อมูลนะจ๊ะ สองพันห้าร้อยแปดสิบสอง จ้า ข้างเหรียญเขียนไว้แบบนี้นะ บางองค์น้องพรก็มีข้อมูลให้พี่ๆ บางองค์น้องพรก็ไม่มีนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ที่ระลึกในงานส่งน้ำพระนอนเนาะ ขอนม่วนแม่ริม สองห้าหนึ่งสอง จ้ะพี่ๆจ๋า ถ้าชอบก็ทักรักก็โทร ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้เลย รายการถัดไปจ้า รายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามก็จะเป็นพระปิดตา เนื้อกะลาลงรักปิดทองจ้ะ พระปิดตา เนื้อกะลาลงรักปิดทองนะพี่ๆนะ น้องพรก็ได้มาแบบนี้เลย เก่าๆสวยๆธรรมชาติแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ไม่ชัดอย่างไรก็ขอดูรูปเพิ่มเติม ชอบก็ทักรักก็โทรนะจ๊ะ เพื่อจะได้ง่ายต่อการตัดสินใจนะคะ ดูให้ชอบ ดูให้ใช่ มั่นใจแล้วค่อยปิดนะจ๊ะ ทางร้านน้องพรไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ทางร้านน้องพรไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจเนาะ สนใจและชอบ ชอบก็ทักรักก็โทรได้เลยจ้ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยจ้ะ รายการที่สิบสาม เอ้ย รายการที่สิบสี่ค่ะ ต้องขออภัย เป็นพระปิดตาหลังแบบเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นพระปิดตาหลังแบบเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยจ้ะพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะ เก่าๆสวยๆแบบนี้กันเลยจ้าดูให้ชอบ ดูให้ใช่ มั่นใจแล้วค่อยปิดนะพี่ๆนะ ภาพไม่ชัดก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยจ้ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะพี่นะ รูปด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยจ้า สวยๆเก่าๆแบบนี้กันเลยจ้ะ รายการถัดไปจ้ะ รายการที่สิบห้าเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการที่สิบห้าเลย รายการที่สิบห้าเป็นตะกรุดหนังเสือเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นตะกรุดหนังเสือเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะ แต่ได้มาเก่าๆสวยๆสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบนะจ๊ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลย ชอบก็ทักรักก็โทรสอบถามพูดคุยทักทายกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เผื่อภาพไม่ชัดอย่างไรเนาะน้องพรทำคลิปไม่ชัด ขอดูรูปเพิ่มเติม เดี๋ยวน้องพรก็จะถ่ายรูปและส่งไลน์กลับไปให้พี่ๆได้รับชมกันนะจ๊ะ ฝากกดติดตามให้น้องพรด้วยนะจ๊ะ ฝากกดติดตามให้น้องพรด้วยนะจ๊ะ ราคาแบ่งปันจ้ะพี่ๆจ๋า ราคามิตรภาพนะจ๊ะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบเนาะก็สามารถพูดคุยทักทายสอบถามกันได้นะคะพี่ๆคะ สอบถามพูดคุยทักทายกันได้เลยนะจ๊ะ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยจ้ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะพี่ๆจ๋า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า นะจ๊ะ ก็จะเป็นตะกรุดหนังเสือรายการที่สิบห้านะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการที่สิบห้าก็จะเป็นตะกรุดหนังเสือเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ เดิมๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยจ้า รายการถัดไปจ้ะ รายการที่สิบหกนะจ๊ะ รายการที่สิบหกก็จะเป็นพระหลวงพ่อเงินเลี่ยมเงินเก่านะจ๊ะพี่ๆจ๋า พระหลวงพ่อเงินเลี่ยมเงินเก่านะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่จ้ะ จะเป็นภาพด้านหน้าเนาะ เก่าๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ดูให้ชอบ ดูให้ใช่มั่นใจแล้วค่อยปิดนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ดูให้ชอบ ดูให้ใช่มั่นใจแล้วค่อยปิดนะ ทางร้านน้องพรไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ทางร้านน้องพรไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่ๆจ๋า แต่ว่าทางร้านน้องพรขายจริงส่งจริงนะจ๊ะ ขายมานานแล้วเนาะ สามารถเช็คเครดิตได้นะคะ ภาพด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบ ชอบกระทักรักก็โทรได้เลยนะจ๊ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้เลย ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดจ้ะ รายการที่สิบเจ็ดก็จะเป็นพระหลวงปู่ทวดเลี่ยมเงินเก่า พระหลวงปู่ทวดเลี่ยมเงินเก่านะจ๊ะ ก็จะแบบนี้เลย ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ภาพไม่ชัดอย่างไรก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยจ้า ฝากกดติดตามให้ให้น้องพรด้วยนะคะ ฝากพี่ๆกดติดตามให้น้องพรด้วยนะจ๊ะ เผื่อมีชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนชอบก็รักชอบก็ทักรักก็โทรได้เลยนะจ๊ะพี่ๆดูให้ชอบดูให้ใช่มั่นใจแล้วค่อยปิดนะจ๊ะราคาแบ่งปันราคามิตรภาพนะจ๊ะพี่ๆจ๋าต้อนรับสงกรานต์เนาะราคาแบ่งปันราคามิตรภาพนะจ๊ะพี่ๆจ๋าต้อนรับเทศกาลสงกรานต์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะจ๊ะภาพไม่ชัดอย่างไรก็ขอดูรูปเพิ่มเติมแล้วก็โทรมาทักทายพูดคุยสอบถามได้เลยนะจ๊ะ คลิป อี พี ที่ เจ็ดสิบสอง ก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวน้องพรก็จะมาอัปเดตแล้วก็จะทำคลิปให้พี่ๆได้รับชมกันเรื่อยๆเนาะสำหรับคลิป อี พี ที่ เจ็ดสิบสอง ก็จะมีประมาณนี้เลยฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทั้งหลายกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้น้องพรด้วยนะจ๊ะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องพรเนาะช่วงนี้อากาศร้อนฝากพี่ๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะดูแลตัวเองด้วยนะเอาไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิป อี พี ต่อไปนะคะและน้องพรขอกราบขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกๆท่านนะคะเป็นลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านเลยน้องพรต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะเอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะสำหรับ อี พี นี้สวัสดีจ้า